สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ วันนี้ก็มาถึงมุกดาหารแล้วนะคะ FC นิสานมุกดาหาร จะพาไปเดินตลาดมุกดาหารนะจ๊ะนี่พามาเดินตลาดมุกดาหาร ตลาดเย็นนะคะ FC คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ อยู่กับสมรชาแนลจ้ามาถึงมุกดาหารแล้วจ้า มาเด้อมาเด้อจ้าโอ้คนเยอะมากเลยนะ FC คนเยอะ ข้างหลังยายก็จะเป็นศาล โอ้โหของกินเพียบ อุ้ยน้อยนา มาถึงตลาดแล้วจะพายางช้อปปิ้งตลาดเด้อ2 ปีที่ผ่านมาไม่ได้มาเดินนะคะ FC นี่2 ปี2 ปีแล้วนะคะกำลังได้มานะคะนี่บ่ได้มา2 ปีแล้วเปลี่ยนแปลงตั้งเยอะเลยนะคะ ตลาดมุกดาหารจ้า ของขายก็เยอะตลาดข้างในนี่ยายเคยไปนะแล้วของกินก็จะเยอะมากเลยนะคะ FC ตรงนู้นข้างในนู้นน่ะ แต่ก่อนมาซื้อประจำกับข้าวอร่อยด้วย เดี๋ยวยายจะพาเดินไปดู ว่าจะไปเจอ FC จะจำได้ไหม ข้างในเนี่ยของกินเยอะมากเลย กับข้าวก็อร่อยเนี่ยยายจะไปซื้อกับข้าวตรงนี้แหละมีข้าวเหนียวด้วยนี่ เดี๋ยวยายจะไปดู FC จะจำยายได้ไหม2 ปีแล้วไม่ได้มาเนาะโอ้หมูกรอบ FC น่ากินมากเลย เป็นตาแซ่บแท้ เจ้าเดิม น่ากินมากเลย โอ้ยแซ่บแซ่บผลไม้โอ้เข้าไปข้างในยิ่งของกินเยอะมากเลย เพราะว่าตลาด <clears throat> ที่นี่ใหญ่มาก ตลาดของกินเนี่ย
เจ้าอื่นก็มี
น่ากินมากเลย FC จ๋าโอ้แมลงทอด นี่ไงร้านปลา อันนี้แมลงทอด มีจิ้งหรีด มีตั๊กแตน โอ้โอ้ปลาดุกทอด FC เป็นตาแซ่บบอ หมูพวงก็มี มีลาบ มีไข่ปลา อันนี้มีไก่ต้มน้ำปลาบอกเขาเรียกไก่ต้มอะไรอะต้มน้ำปลา น่ากินทุกเจ้าเลยนะคะ แต่เจ้าประจำยายจะอยู่ข้างในนู่น ของกินมันเยอะมาก ไม่รู้จะซื้ออะไร <laughs> มีข้าวเหนียว มีไก่ย่าง มีนี่ ยายจะกินอะไร ตอนแรกว่าจะไปกินหมูกระทะ <laughs> เอาไว้รอเพื่อนมาก่อน ไปกินคนเดียวมันคงไม่อร่อย มันไม่มีใครแย่ง <laughs> นี่ของทอดก็หลายพี่น้องเอ้ย นี่หมูทอด ป๊าดพี่น้อง หมูทอดนะคะ หมกปลา เขาเรียกปลาอะไรคะนี่
ปลายอนครับ
ปลายอน
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน ห่อเท่าไหร่อ่ะ
40 บาทครับ
ห่อละ40เนื้อเยอะเนาะ ปลายอนเป็นว่า กับข้าวเยอะมาก FC ข้าวสวยก็มีข้าวเหนียวก็มี น้ำพริกกะปิ โอ้ปลาทู หนุนเจ้าประจำยายอยู่ริมๆนู่น อันนี้พะแนงหมูเหรอ พะแนงหมู
แม่สมร
เอ้ยจ้าสวัสดีค่ะ
เอ๊ะว่าเสียงคุ้นๆใครเป็นยังไงมาเมื่อไหร่
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่
เพิ่งมาถึงแสดงว่าไม่ได้ไปนู่นเลย
ก็มารอรับอยู่ที่นี่
มารอที่นี่ เออ
ก็วันที่ 13เจอกันที่นี่ ยายกำลังเดินคุยกับ FC แบบว่าคอยดูนะจะเดินไปจะเจอ FC จะจำยายได้ไหมยายกำลังมองหาอยู่
เออ ติดตามอยู่ แหมแม่สมรที่น่ารัก ใครจะไม่รู้ <laughs> มากับใครอ่ะ
ขอบคุณค่ะ เจอ
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวมาจากสุรินทร์เลย
โอ้มาจากสุรินทร์เลย
ใช่
<laughs> เป็นยังไงกลับไปอยู่บ้านสบายดี
อ้วนขึ้น7 กิโล
มันขึ้นแล้วเหรอ
ใช่ ดูไม่มีเอวเลยนี่
<laughs> เออคนตัวเล็กๆเนาะ
อ้วนขึ้น 7 กิโล ก็เสือพาไปก็เดินทางมาพรุ่งนี้กับแอน
อ๋อเสืออยู่ยังอยู่ที่นาอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ เขาจะมาพรุ่งนี้ นัดเจอกันโรบินสันจะดูหนังพรุ่งนี้
อ๋อ
จะดูหนัง
ดูอะไรไอ
เรื่องอะไรไม่รู้เห็น
อะไร ไออ้อเหรอ
ไม่รู้เห็นเขาพูดมาอยู่ เขาบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงหนัง
<laughs> เอ้ยเสียงคุ้นๆอยู่นะฟังเสียงคุ้นๆอยู่อ๋อค่ะที่มาเมื่อเดือนที่แล้วก็เจอคุณนาทีเข้ามาอยู่เออเข้ามาอยู่
อ๋อเหรอ ยังคุยกับ FC ว่า FC เดี๋ยวยายจะพาไปตลาดข้างในเคยมา2 ปีแล้วไม่ได้มา เดี๋ยวไปเจอยายยายจะจำได้หรือเปล่าหันมามาเจอพอดี
จำได้ทุกคนแหละจำได้ทุกคน คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะจำได้ทุกคน
เข้าใจอยู่หมายถึงว่ายายเดินมานะ ว่ายายจะจำได้หรือเปล่า
<laughs>
ไม่ได้มา2 ปีแล้วไง
เออเนาะมันก็ไกลเพราะบ้านไม่ได้อยู่ใกล้ชายแดนไหม
ใช่ไหม ใกล้อยู่
ว่าอยู่อำเภออะไรอ่ะ
อำเภอศรีขอรภูมิ
สีขอโอ้ยสีขอมันก็อยู่ที่ใกล้
มันอยู่ใกล้อยู่แค่
ใกล้บ้านเราบ้านเราก็อยู่ กันทรมมันก็ไม่
กันทนารักษ์เหรอ
กันทรมกันทรมคือมันจะอยู่ลึกเข้ามาหน่อย
อ๋อกันทลม
อยู่เขตเส้น
อ๋อ เส้นปราสาท
แต่เส้นไม่เส้นตรงอุบลน่ะ
อ๋อ
อุบลศรีสะเกษแล้วมันอุบลศรีสะเกษแล้วมา มันก็จะเข้า
โอเคโอเคใช่
สีขอ
อืม
ใช่ไหม
กันทลม กันทรลักษ์กันทรลักษ์และกันทลมอย่างนู้นเลยใช่
แต่มาเส้นนี้มันก็อยู่ มันก็จะอยู่เส้นในเข้ามาหน่อย ไม่ได้อยู่ยุทธศาสตร์
จ้ะ ก็สีขอก็ใกล้สังขะ
อ่า แถวเส้นยุทธศาสตร์นะโอ้ยพวกพี่พวกน้องต้องหอบกระเตงกันมานี่หมดเลย
โอ้เขาหอบกันมาเต็มสีขอเลยบ้านระเวียงบ้านอะไรยายก็ไปถ่ายคลิปอยู่
เออ
ขายดีไหมคะนี่
โอ้ยเงียบช่วงนี้เงียบเงียบเงียบมากเลย
เงียบเหรอ
เงียบ
ไม่รู้อยากกินอะไรนี่กำลังมองดูอยู่
และนี่ ไม่เอา มันจะทำไงอ่ะ เพราะมันมีเป็นมะเขือพวงอ่ะ
<laughs> น่ากินน่ากินทุกอย่าง
อ่า
นี่นะ FC
แล้วเนี่ย จะเลยไปที่นาเลยหรือเปล่าหรือจะต้องกลับสุรินทร์เลยว่าจะมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าแบบว่า
เหนื่อยใจเนาะ
<laughs> เหนื่อย
เหนื่อยใจอ่ะจริงๆนะเราเป็นคนดูอยู่ห่างๆเราก็ยังเหนื่อยใจแทนเขาเลย
ค่ะ ใช่
คือเรามองตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เราก็พอจะเข้าใจ
ร้องไห้ก็ร้องจนตาบวมหมดแล้วร้องจนไม่มีน้ำตาแล้ว
ดูตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้เราก็พอจะเข้าใจว่ามันคือยังไง แต่มันก็พูดอะไรไม่ได
ใช่ พูด้ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เราก็คอยดูวันที่13แล้วกัน
จ้า
โอเคแล้วคะวันแม่นี่
เอ้าปีนี้ลูกเขา เขาขอพักปีหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะมากิจกรรมมันแม่
แถมแล้วขาดทุนเด้อ
อ๋อ
นี่ได้กับข้าวแล้วนะ ได้กับข้าว2อย่าง
ต้องใส่มาคัด
จะกินหมดบ่นี่ เดี๋ยวไปกินในห้องนะ FC ตอนแรกว่าจะไปกินอะไรนะ ว่าจะ ตอนแรกว่าจะไปกินหมูกระทะก็เลยเปลี่ยนใจ นะ FC ก็เจอ FC น่ารักมาก อุ้ยปูถ้าได้กลับบ้านจะซื้อเอาอยู่ที่นี่เรายังไม่ได้กลับบ้านเนาะ ก็เลยไม่ได้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก็เด้อพามายางตลาด สกลนะคะอุ้ยมุกดาหาร <laughs> พูดผิด ตลาดมุกดาหารนะคะ FC ตลาดเย็นมุกดาหารสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ